ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีสองด้านมีด้านที่เป็นสุขและด้านที่เป็นทุกข์ เวลาที่ได้มามันเป็นสุขเวลาได้เงินมานี่มันสุข เวลาใช้เงินหมดไปแล้วมันถึงจะรู้ว่ามันเป็นทุกข์ เวลาเงินหมดนี่ทุกข์ก็สุข เวลาได้เงินมามันสุขแล้วจะเก็บเงินไว้ให้มันอยู่กับเราไปตลอดได้ไหม ถ้าเก็บไว้ก็ต้องไม่ใช้ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่รู้จะมีเงินไปทำไมใช่ไหม มันก็ต้องเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันมีได้มีเสียมีมามีไปมีเกิดมีดับ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปมีเงิน วิธีที่จะทำให้เราไม่มีเงินก็คือเราต้องมีความสงบเนี่ยมีสมาธิ ถ้าเรามีสมาธิมีความสุขที่เกิดจากสมาธิเราไม่ต้องใช้เงิน เพราะเรามีความสุขที่เงินทองซื้อไม่ได้ เป็นความสุขที่ดีกว่า เงินทองที่จะซื้อมาให้กับเรา ขั้นต้นเราถึงต้องมีสมาธิก่อนมีความสุขทางใจก่อน เมื่อเรามีความสุขทางใจแล้วเราก็ไปศึกษาความสุขจากสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นความสุขชั่วคราวเป็นความสุขปลอมความสุขที่มีวันเสื่อมมีวันหมด มีเจริญแล้วก็มีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าเราไปยึดไปติดความสุขเหล่านั้นเวลามันจากเราไปมันก็จะทำให้เราเศร้าโศกเสียใจ เวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารักไปนี่เป็นยังไงสุขใจหรือทุกข์ใจ เวลาที่เราสูญเสียสิ่งที่เรารักไปนี่มันเป็นอย่างไรมันสุขหรือมันทุกข์ แล้วเราห้ามมันได้หรือเปล่าว่าไม่ให้สิ่งที่เรารักไม่ให้คนที่เรารักจากเราไป เราก็ห้ามเขาไม่ได้เมื่อถึงเวลาเขาจะจากเราเขาก็ต้องจากเราไป ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์เราก็อย่าไปมีเขาอย่าไปถือเขาอย่าไปอาศัยเขาให้ความสุขกับเรา เราอาศัยความสุขที่เราได้จากความสงบนี้ดีกว่าอาศัยความสุขที่ได้จากสมาธิ พอเรามีสิ่งที่มาทดแทนความสุข จากสิ่งต่างๆจากบุคคลต่างๆเราก็ไม่ต้องไปมีเขาก็ได้เขาจะอยู่เขาจะตายเราก็ไม่เดือดร้อน อันนี้แหละคือปัญญาเราต้องเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นของชั่วคราวเป็นของที่จะต้องมีวันสิ้นสุดลงถ้าเราไปใช้ไปอาศัยเขาให้ความสุขกับเราเวลาที่เขาจากเราไปเราจะเสียใจเราจะทุกข์ใจ ถ้าเราจะไม่อยากจะทุกข์ใจไม่อยากจะเสียใจเราอย่าไปอยาก ให้เขามาให้ความสุขกับเราอย่าไปอยากให้เขามาอยู่กับเราเป็นของเรา อยู่คนเดียวดีกว่าอยู่โดยที่ไม่มีอะไร อยู่การไม่มีอะไรเนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่งเพราะไม่มีความทุกข์การไม่มีอะไรแล้วเราจะไปทุกข์กับอะไร แต่พอมีอะไรปั๊บจะต้องทุกข์กับสิ่งที่เรามีทันที มีเงินก็ต้องทุกข์กับเงินมีแฟนก็ต้องทุกข์กับแฟนมีลูกก็ต้องทุกข์กับลูกมีสมบัติก็ต้องทุกข์กับสมบัติมีอะไรก็ต้องทุกข์กับมันเพราะของทุกอย่างที่เรามีมันเป็นของชั่วคราวเป็นของไม่แน่นอน แต่เราอยากให้มันอยู่แน่นอนอยู่กับเราแต่มันไม่แน่นอนพอถึงเวลามันจากเราไปมันก็จะทำให้เราทุกข์ทำให้เราเสียใจ